กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมนะตัว ATK Gamer นะครับผมนะ วันนี้นะจะมารีวิวของมันต้องมีครับผมแท็บเล็ต HUAWEI MatePad สิบเอ็ด รุ่นนี้เป็นตัวท็อปเลยนะฮะ และมาพร้อมกับ Smart Magnetic Keyboard ยังไม่พอและยังมีนี่ครับผม <laughs> HUAWEI M Pencil รุ่นที่ สอง แน่นอนครับผมเราจะไม่พูดถึงสเปคของเจ้าเครื่องนี้ไม่ได้ครับผมนะ หน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ผมความละเอียดอยู่ที่ สองพันห้าร้อยสิบคูณหนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ขนาดหน้าจอคือ สิบจุดเก้าห้า นิ้วนะครับ อัตราการ refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ชิปเซตประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า แรม หก กิก ว่า ROM ภายในเครื่องผมก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอ้อมีไมโครโฟนและลำโพงทั้งบนและล่างทั้งหมด สี่ ตัว ช่องเสียบ ยู เอส บี จะเป็นช่องของ Type C นะครับ กล้องด้านหลังก็จะเป็นอัตรา สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ รับรองการถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค แบตเตอรี่ของ HUAWEI มาที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ รองรับแบบ fast charge ด้วยนะฮะ รวดเร็ว ตอบสนองเร็ว เวลาแฝงต่ำ เจ้าแท็บเล็ตตัวนี้มีระบบ Multi Window ให้กับคุณด้วยนะครับผมนะ เอาใจสายที่แบบชอบดูหลายจอเลยครับผม ตัวนี้สามารถเปิดสูงสุดได้ถึง สี่ หน้าจอเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญผมแท็บเล็ตรุ่นนี้สามารถใช้หัวเว่ยแชร์ได้นะครับผมนะ คุณสามารถใช้แท็บเล็ตเนี่ยเป็นหน้าจอของคอมพิวเตอร์ได้ เจ้า Huawei M Pencil รุ่น สอง ตัวนี้ดีไซน์เนี่ยจะช่วยเราจับถนัดมือขึ้นนะครับ ออกแบบเป็นทรงหกเหลี่ยมเพิ่มความแม่นยำในการเขียน ลายเส้นเอียงตามรูปมือ และเพิ่มการตอบสนองไวต่อแรงกด และที่สำคัญปากกาตัวนี้มีความหน่วงน้อยลง เราแค่วางปากกาไว้ข้างบน ปากกามันก็จะต่อ connection เป็นบลูทูธให้เรา และนี้เราก็จะใช้ปากกาได้เห็นไหมครับ ความหน่วงไม่มีเลยนะ อัตราการสูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ อันนี้ผมปัดไปปัดมานะครับผม แล้วก็จะมีทางด้านของรูปภาพนะครับผม ผมวาดเองฮะเป็นไง นี่ลายเซ็นด้วยภาพที่ผมขายนะ <laughs> ซึ่งที่ผมได้ลองวาดภาพดูแล้วนะครับผมมันต่างกับสิ้นเชิงในการที่ผมใช้เมาส์วาดในคอมพิวเตอร์อ่ะพูดง่ายๆทุกวันนี้ผมจะวาดภาพเนี่ยในคอมพิวเตอร์ผมไม่มีแผ่นเมาส์ที่มันเป็นอ่าแผ่นวาดการ์ตูนนะฮะผมก็เลยใช้เมาส์วาดแล้วรู้สึกว่ามันไม่ไปถนัดตามมือที่เราต้องการแต่นี่ครับผมพอเราใช้ตัวนี้ M Pencil รุ่นที่สองครับผมครับกับ Huawei รุ่น MatePad สิบเอ็ด นี้มันเหมือนกับที่เราวาดปกติเลยนะฮะไม่ได้ต่างอะไรกันเลยใครที่แบบเป็นสายวาดรูปนะผมทำ graphic design ออกแบบอะไรต่างๆตัวนี้ช่วยคุณได้อาจจะเราจะฟังเสียงดูว่าลำโพงอ่ะดังแค่ไหนนะครับนี่คือจากเบานะครับเดี๋ยวเบาจะไปหาหนักนะเห็นไหมครับ
ขัดไปแดกครับผม คนแรกฮะ
นี่คือเสียงลำโพงออกสองข้าง
เออลุงกำนันสุเทพมาแล้วครับเอาคนต่อไปมาเลยโอ้ยออกมาเร็วเว้ยเอา
นะครับ ลำโพงสองฝั่งตัวนี้เสียงกระหึ่มแนะนำว่าให้เปิดดูตอนกลางวันนะอย่าเปิดกลางคืนเดี๋ยวข้างบ้านด่านะมันเสียงดังจริงนะฮะวิธีใช้งาน Smart Magnetic Keyboard จะมีร่องแม่เหล็กเราแค่วางลงไปนะดูดแรงมากนะแม่เหล็กเราก็แค่งอแล้วใส่ ดังแปะ คีย์บอร์ดเราก็จะใช้งานได้ดูดีมีสไตล์เดี๋ยวผมจะมาลองการใช้ touch screen ของหน้าจอตัวนี้ว่ามันจะสัมผัสเร็วไหมนะครับโดยการผมจะเล่นตีกลองให้ดูนะฮะ สามารถทำดนตรีได้ด้วยนะฮะตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับเมาส์บลูทูธได้ด้วยมามันก็จะกลายเป็นคอมพิวเตอร์ดีๆนี่เองมีทั้งเมาส์มีคีย์บอร์ดให้แล้วมีหน้าจอครบครันนะผมนะพกไปข้างนอกก็ได้ไม่ใช่แค่ว่าใช้ดูหนังฟังเพลงไปวันสามารถนำไป present งานให้ลูกค้าได้เหมาะสำหรับคนที่ต้องเจอลูกค้าบ่อยต้อง present งานให้กับลูกค้าดูระบบปฏิบัติการทำงานจะอยู่ที่ของ Harmony โอ เอส นะผมถือว่าจุดนี้นะของ Harmony โอ เอส ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวอีกเรื่องนึงครับผมนะแอปพลิเคชันพื้นฐานนะครับผมมันเป็นพวกโซเชียล Facebook อ่า Instagram อะไรก็แล้วแต่เจ้า Huawei MatePad สิบเอ็ด ตัวเนี้ยเขาจะลงมาให้เราหมดแล้วนะผมนะซึ่งจะอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปตรงนี้เราสามารถเข้าไปดูและเข้าไปลง install ทีเดียวได้หมดเลยมันถึงจะใช้งานได้นะครับจบในเครื่องเดียวตัวนี้แป้นพิมพ์นี่มันเป็นขนาดของมาตรฐานเลยผมพกพาสะดวกนะครับสำหรับการพิมพ์ที่ง่ายดายมีระยะการกดระหว่างปุ่มแล้วห่างกันอยู่ที่สามมิลลิเมตรทั้งเจ้าปากกาตัวนี้ผม Huawei Pencil รุ่นที่สองกับ Huawei Magnetic Keyboard ตัวนี้นะผมนะใช้การเชื่อมต่อแบบบลูทูธไร้สายนะครับสำหรับเจ้าแท็บเล็ตตัวนี้ผม Huawei MatePad สิบเอ็ด ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปนะจะมีสองรุ่นนะครับผมรุ่นแรกอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาพร้อมของแถมที่มีมูลค่า ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม บาทนะครับ ก็จะมีของ Huawei M Pencil รุ่นที่สองครับตัวนี้นะฮะ ราคา สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท และแอป Benefit ราคา แปดร้อยแปดสิบสาม บาท ส่วนเท่าที่เราดูอยู่เนี่ยเป็นตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจท็อปเลยอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาพร้อมของแถมมูลค่า หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ได้แก่ Huawei Smart Magnetic Keyboard นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดเอาไว้พกพาราคา ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาท และแอป Benefit ราคา แปดร้อยแปดสิบสาม บาท ไม่พอยังมีครับผมนี่ครับปากกา M Pencil รุ่นที่สองนะครับ ของแถมเยอะขนาดนี้ไม่ซื้อได้ยังไง ซื้อทีเดียวจบไม่ต้องไปซื้ออะไรแล้วนะ และที่สำคัญแท็บเล็ตตัวนี้ไม่ได้เป็นแค่เอาไว้ใช้งานดูหนังฟังเพลงหรือวาดรูปเท่านั้น คุณสามารถเป็นสตรีมเมอร์ก็ได้แบบนะผมนะ เราไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่เป็นไร ตัวนี้ตัวเดียว จบหายห่วงครับตัวนี้ถามว่าราคาสูงไหม ผมว่าราคาสูง แต่ตัวท็อปคุณได้ทั้งปากกา ได้ทั้ง Smart Magnetic Keyboard ผมว่าคุ้มนะครับ ถ้าเกิดคุณไปซื้อเครื่องเปล่าๆ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณต้องไปซื้อแยกเท่าไหร่ ห้าพัน สองหมื่น แล้ว สี่พัน สองหมื่น กว่า สู้คุณซื้อแพ็กเกจสูงสุดเลยทีเดียว คุ้มครับ จบ อันนี้คือจบใช้ได้ยาวนาน แล้วก็ผมลองใช้เปิดมาแล้วเกือบ สิบสอง ชั่วโมง แบตอยู่ได้อึดจริงๆ แล้วเครื่องไม่มีคำว่าร้อนเลย อ่า เป็นทั้งแท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก ดูหนังฟังเพลง present งาน วาดรูป วาดการ์ตูน เรียกได้ว่าแท็บเล็ตตัวนี้ครบครันในเครื่องเดียว ของมันต้องมีนะตัว confirm